เวลาเจาะน้ำตาลอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้ว อันนี้ก็คือเจาะหลังอาหารเช้า2 ชั่วโมงนะคะ แต่พอดีมันเลยเวลามาเยอะเหมือนกัน เพราะว่า ปุ๊เพิ่งกลับจากไปรษณีย์ค่ะ เมื่อเช้าเจาะก็147แต่ว่า ฝาล่วงไปแล้ว กินยาหลังอาหารไป ยังไงก็เอาลงนะ มั่นใจ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็กดปุ่มเปิดเครื่อง อันนี้คือเข็ม ก็จะบิด เอาพลาสติกออก เจาะ ป้าบโอ้โหเจ็บเลย ทำไมเดี๋ยวนี้เจ็บนอก ก็จะได้เลือดเห็นไหมคะ ใช้เครื่อง อุ้ย อุ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ยมือไม้สั่นไปหมด นี่ไง85ค่ะ เครื่องมันกลับด้านนะคะ เหมือนมือไม้จะไม่ค่อยมีแรง147ลงมาเหลือ85เยอะมาก ได้ยาหลังอาหารเนี่ยหล่นอีกแล้วหล่นอีกแล้วโอ้ สงสัยจะหิวข้าว มือไม้อ่อนปวกเปียก น้ำตาล85